ครับชื่อนายกิติศักดิ์สมศักดิ์ภูครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิธการแดงศรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรุณีคมสันค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชดากาสุตราชค่ะ
ครับตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนมีบรรยากาศที่ร่มรื่นเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจและมีถ่ายรูปนะครับเรามีสถานที่ไหนกันบ้างเราลองเดินชมดูเลยนะครับ ครับนี่นะครับก็จะเป็นภูเขาหินจำลองในศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนนะครับซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับภูเขาในประเทศจีนหลายแห่งเลยนะครับ ครับนี่นะครับนับตั้งแต่ที่เราย่างก้าวเข้ามาในศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนเราจะได้พบกับประติมากรรมรูปภาพนูนต่ำนะครับเป็นจำนวนมากซึ่งคนจีนให้ความสำคัญกับกับคำว่ากตัญญูมากเลยนะครับ ครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่บ่อปลาคาร์ฟของศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนนะครับซึ่งมีปลาคาร์ฟจำนวนมากนับไม่ถ้วนเลยทีเดียวนะครับ ก็อยู่กันที่ห้องแสดงผลงานนะครับในด้านภาพด้านหลังก็จะเป็นผลงานของวงออเคสตราจีนนะครับซึ่งไปสร้างชื่อเสียงที่ประเทศจีนนะครับ จะมาชมผลงานภาพเขียนพู่กันจีนนะครับซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์ของประเทศจีนนะครับและจะมีศิลปะที่สวยงามนะครับ ครับตุ๊กตาที่เห็นนี้เป็นตุ๊กตาหมีที่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าเพชรกิติยาภาประทานให้ตุ๊กตาหมีให้แก่นักดนตรีวงออเคสตราจีนนะครับเมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายกรัฐมนตรีเหวินเจียเป่ามอบตุ๊กตาหมีแพนด้าให้เป็นของที่ระลึกให้กับวงออเคสตราจีนนะครับ
สวัสดีค่ะ ในขณะนี้นะคะ เราก็ยืนอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์คุณธรรมนะคะ ข้างในจะเป็นอย่างไรเชิญชมกันได้เลยค่ะ ส่วนนี้นะคะเป็นการเล่าเรื่องเมืองอุดรนะคะ ตั้งแต่สมัยที่ชาวจีนนะคะ ข้ามแม่น้ำข้ามทะเลมาตั้งรกรากในจังหวัดอุดรธานีนะคะ และมีการทำการค้าขายอยู่ในจังหวัดอุดรธานีนะคะ ในพิพิธภัณฑ์นี้นะคะยังจัดแสดงความเจริญก้าวหน้าตามลำดับขั้นของชาวจีนนะคะโดยใช้หัวข้อว่าจากห้องแถวแบตเตอรี่สู่อุตสาหกรรมนะคะแสดงให้เห็นถึงความขยันหมั่นเพียรและการสร้างเนื้อสร้างตัวของชาวจีนนะคะ ส่วนนี้นะคะเป็นส่วนจัดแสดงข้าวของเครื่องใช้ในสมัยอดีตนะคะในสมัยโบราณนะคะ และ นะคะ คือการจำลองร้านและบ้านในอดีตของคนจีนในอดีตนะคะ บ้านที่เขาบ้านนะคะจะทำจากไม้นะคะส่วนบานพับก็จะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะคือเป็นบานพับสามสามบานแบบนี้นะคะซึ่งในสมัยนี้หาดูได้ยากแล้วค่ะ และนี่นะคะก็เป็นหุ่นจำลองนะคะการแห่มังกรนะคะซึ่งชาวจีนนะคะได้บริจาคไว้ให้กับพิพิธภัณฑ์คุณธรรมแห่งนี้นะคะ มูลนิธิของศาลเจ้าปู่ย่านะคะจัดตั้งขึ้นโดยเก้าองค์กรสิบเอ็ดตระกูลแซ่นะคะ ซึ่งการเลือกพื้นที่นะคะไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะเกิดจากอากงอาม่าของเรานะคะเลือกพื้นที่โดยการหันหน้าของศาลเจ้าปู่ย่านะคะไปทางทิศเหนือซึ่งเป็นทิศที่หันหน้าไปทางแม่น้ำโขงนะคะตามความเชื่อของคนจีนนะคะการที่ตั้งบ้านหรือศาลไปทางแม่น้ำคะจะนำพาเงินทองไหลมาเทมาค่ะเป็นการคิดที่ชาญฉลาดมากนะคะเพราะว่าในสมัยนั้นการคมนาคมนะคะมีเพียงแค่สองทางคือทางบกและทางน้ำค่ะ ค่ะตั้งแต่ในอดีตนะคะตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะคะชาวจีนได้ทำการไหว้เจ้ามาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์นะคะแล้วก็มีการจัดการไหว้เจ้ากันอย่างยิ่งใหญ่และหลายครั้งมากยิ่งกว่างานเอ็กซ์โปโลกซะอีกนะคะ ซึ่งการจัดไหว้เจ้านะคะก็จะไหว้ตามเทศกาลตรุษจีนหรือตามเทศกาลไหว้ต่างๆที่นี่นะคะยังมีการจัดรอบฉายภาพยนตร์สามมิตินะคะนะคะสำหรับผู้ที่ต้องการรับชมนะคะให้ติดต่อที่เคาน์เตอร์พิพิธภัณฑ์ค่ะ ค่ะหลังจากที่เราได้เยี่ยมชมชั้นหนึ่งกันแล้วนะคะซึ่งชั้นหนึ่งนะคะจะรวมความเป็นมาประวัติและทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เกี่ยวกับศาลเจ้าปู่ย่ารวมถึงประวัติของคนจีนในอุดรธานีนะคะและ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนนะคะ อยู่ในส่วนจัดแสดงของขงจื๊อจอมปราชญ์แห่งแผ่นดินค่ะท่ามกลางรัตติกาลแห่งปฐพีรัศมีแห่งดาวตกสว่างว่าทำลายความมืดนอนจนสิ้นไปในกลียุคที่จิตใจผู้คนตกต่ำทราม จริยธรรมทลายหายสิ้นศีลธรรมมิอาจเป็นบรรทัดฐานแห่งแผ่นดิน มีมหาบุรุษท่านหนึ่งได้อุบัติขึ้นพิทักษ์ถิ่น นามผู้นี้คือขงจื๊อค่ะ คงท่านขงจื้อนะคะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่นักปราชญ์นะคะ แต่เป็นแต่ยังสามารถที่จะบรรเลงเพลงดนตรีให้ขัดเกลากับจิตใจคนได้เพื่อทำให้จิตใจของคนนั้นสะอาด พระฤหารขงจื้อนะคะ เป็นบ้านพักตระกูลขง เป็นพระฤหารที่ใหญ่ที่สุด รองลงมาจากราชวังโบราณในสมัยราชวงศ์หมิง และราชาชิงเท่านั้น คศ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบแปด ถึง คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด พระฤหารขงจื้อสร้างขึ้นเมื่อสมัยราชวงศ์ซ่งและราชวงศ์จิน ที่ ศตวรรษที่ สิบสอง ถึงศตวรรษที่ สิบสาม มีพื้นที่กว้างประมาณ ห้าพัน ห้าหมื่น ตารางเมตร และมีห้องต่างๆถึง ห้าร้อย ห้อง ภายในคฤหาสน์ได้เก็บสะสมเอกสารประวัติศาสตร์ เสื้อผ้าอาภรณ์ของใช้สมัยต่างๆจำนวนมาก ซึ่งมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างสูงค่ะ
ค่ะ นี่คือสวนแห่งศรัทธาอนุสาสิรินะคะ
สวนแห่งศรัทธานุสาสิรินะคะ มีการจัดตกแต่งสวนโดยใช้สถาปัตยกรรมสวนจีนโบราณแห่งเมืองซูโจว มณฑลเจียงซู การตกแต่งใช้วัสดุจากจีน สวนแห่งศรัทธานุสาสิริเกิดขึ้นจากแนวคิดที่จะเชื่อมโยงศาลเจ้าปู่ย่ากับศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน
ขณะนี้นะคะ เรายืนอยู่ที่หน้าร้านชาผิงอันนะคะ พร้อมแล้วเราก็เข้าไปที่ในร้านเลยค่ะ ถ้าท่านได้มีโอกาสมาเยือนศูนย์วัฒนธรรมไทยจีนแห่งนี้แล้วนะคะ สิ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือร้านชาผิงอันนะคะ ส่วนเมนูที่แนะนำภูมิใจเสนอก็คือ เต้าหวยนมสดนะคะ คือ
นี่ขณะนี้นะคะเราก็ได้มาแล้วนะคะ เต้าหวยนมสดของเรานะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะ ว่าความพิเศษของเต้าหวยนมสดของที่นี่นะคะ แตกต่างจากที่อื่นยังไงนะคะ ความพิเศษของที่นี่นะคะ ก็คือมีการใส่มะพร้าวอ่อนลงไปในเต้าหวยนมสดนะคะ ดูซิว่าจะเข้ากันได้หรือเปล่า อืม ต้องยกนิ้วให้เลย อร่อยมากเลยค่ะ และอีกหนึ่งสิ่งที่พลาดไม่ได้ถ้าหากท่านได้มาเยือนร้านชาผิงอันนะคะ นั่นก็คือชาจีนค่ะ ร้านชาผิงอันนะคะ มีบริการชาจีนกลิ่นต่างๆนะคะ ทั้งชาอูหลงหอมหมื่นลี้นะคะ รวมไปถึงบริการขายชาเป็นถุงนะคะ หากท่านติดใจและต้องการจะซื้อกลับไปดื่มที่บ้านนะคะ แล้วสำหรับคอกาแฟอย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ เพราะที่ร้านชาผิงอันนะคะ ได้สั่งเมล็ดกาแฟอาราบิก้าอย่างดีมาเป็นวัตถุดิบในการทำกาแฟนะคะ เพื่อให้ได้กาแฟที่หอมอร่อยและเข้มข้นนะคะ
What?
ขณะนี้นะครับเราอยู่ใน
She was afraid to come out
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
ฉายภาพยนตร์สามมิตินะคะ โดยจัดด้วยกันสองรอบคือรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะสำหรับผู้เยี่ยมนะคะดูซิว่าจะเข้ากันได้หรือเปล่า
She was afraid that somebody would see.
Two, three, four. Tell the people what you want.
It was an itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini that she wore for the first time today. An itsy bitsy teeny weeny yellow polka dot bikini. So in the locker she wanted to stay.
Two, three, four. Stick around, tell you more.
Ba, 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 ba. She was afraid to come out in the open.